เลยส่งพระเยซูคริสต์ลงมา พระองค์ลงมานะครับ พระองค์บอกว่าไม่เป็นไร เรายอมรับทุกความผิดบาปของท่านทั้งหมดเลย ไว้บนไม้กางเขน แล้วพระองค์ก็ตาย พอพระองค์ตาย โดนเอาไปเข้ามาในอุโมงค์ พอ 3 วันพระองค์ฟื้นครับ ฟังนะครับ พระเยซูตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมา เหมือนวันเนี้ยที่ท่านกำลังจะลงบัพติศมา มันเหมือนการตายกับตัวตนเก่าสิ่งไม่ดี โอเค แล้วท่านก็ฟื้นขึ้นมา ไม่ว่าท่านจะเชื่อมานานแค่ไหนผมไม่รู้นะ แต่ถ้าวันนี้ท่านตัดสินใจที่อยากเดินกับพระองค์แบบจริงๆ ที่เราบัพติศมาคือการที่เรายอมรับให้พระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเรา เพื่ออะไร เพื่อประกาศว่าเราตายกับตัวตนเก่า ลูกอยู่ที่นี่ ลูกขอเข้ามาสารภาพบาป และกลับใจใหม่ วันนี้ลูกได้ยินข่าวดี ว่าพระเยซูได้มาตายเพื่อไถ่กรรม และลูกขอเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระเยซูคริสต์ และขอเลือดของพระองค์เทลงมา ล้างลูก ชำระตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า สู่จิตวิญญาณเบื้องลึกของลูก ณ บัดนี้ และขอพระเยซู และพระวิญญาณบริสุทธิ์ เสด็จเข้ามาในชีวิตของลูก ในความคิดของลูก ในจิตใจของลูก ในจิตวิญญาณเบื้องลึกของลูก จดชื่อลูกอยู่ในหนังสือแห่งชีวิต เมื่อลูกสิ้นอายุขัย ลูกจะไม่ตกนรก แต่อยู่สวรรค์กับพระองค์นิรันดร์ อธิษฐานในนามพระเยซู อาเมน
ใครอยากรับบัพติศมาไหม
จากวันคืนในชีวิตที่ดูร้ายๆ มองไปทางไหนก็ไม่มีใครข้างกาย ในทุกครั้งมันหมดแรง จะไม่มีแรงเหลือที่จะก้าวต่อไป แต่วันนี้ฉันนั้นจึงได้พบพระเจ้าผู้ทรงเป็นความรักเต็มหัวใจ จึงทำให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเดิมและเปลี่ยนไป Overflow ยิ่งกว่ามากเกินพอ พระเจ้าผู้เลี้ยงดู Overflow ยิ่งกว่ามากเกินพอ พระเจ้าผู้จัดเตรียม Overflow ยิ่งกว่ามากเกินพอ